ไทยเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
ก็มีแฟนๆนะคะ เตรียมเข้า โอ้โห เยอะมาก
คนเยอะมากค่ะ มันจะไม่เยอะได้ยังไงพี่มันคุ้มมากเลยนะคอนเสิร์ตนี้ศิลปินกว่า 30 ชีวิต
จริงเหรอร้องเพลง
ถ่ายทอดเรื่องราว
เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ 40 เพลง
40 เพลงได้ประมาณคอนเสิร์ตประมาณ 3 ชั่วโมงได้ใช่ไหม
ใช่
ชักแถวกันมาแล้วเป็นใครเป็นใครบ้างเนี่ยไฟมืดมองไม่เห็น
พี่กบพี่แท่งพี่มอสสามหนุ่มสามมุม
คนละมุมเดียวกัน สารพันจะคิดไป ไม่ใช่แล้วล่ะ เหมือนจะร้องเพลงช้า
แต่จะร้องอะไร จับตาดูสามหนุ่มสามมุมนี้ไว้ให้ดีนะคะคุณผู้ชม
ๆทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะมีให้เห็นทีเด็ดอีกสามหนุ่มสามมุมเจนหลัง นี
นี่เหรอ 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 ใค่รอ่ะ ใครอ่ะ
น้องดิวเดอะสตาร์น้องสิงโตเดอะสตาร์ แค่สองหนุ่มใช่ไหมยังไม่พอยังไม่พอ
เออแล้วอีกคนนึงอ่ะ
นี่
อ้ายแฟนพี่
บ้า
อะไร
สงสารเด็ก
เมา
ตีเล็ก
ฉันเห็นเธอไปลวนลามเขาออกบ่อยฉันยังไม่ว่าเลยนะ
อันนั้นทักทาย
ทักทายเบาๆใช่ไหมน่ากลัว
เอ็นดูเด็ก
เนี่ยเนี่ย่
นี น้องแกรนพิมนัดดาคุณตั๊กมีเรียน้องแก้ม
สี่สาว อ๋อ
วันนี้รู้สึกว่าพี่อุ้มคงจะหนาวมากฟันออกปากเลย เฮ้ยพี่อุ้มหนาวมาตั้งแต่เกิดนะ หน้าร้อนพี่อุ้มก็ฟันออกปาก นี่น้องแก้มนี่แก้มเพลงแรกซอฟต์ๆก่อนนะเป็นการดวลพลังเสียงให้แบบอุ่นเครื่อง
เออเออ ก็เป็นเบาๆ เป็นหมู่มวลอย่างนี้นะ
เบาๆใช่
โอ้โห น้องแกนน้องแกน ปนัดดาหัวโตมาก <laughs>
เขาพอกไว้หลายตรง
นางเป็นเด็กฉลาดมากหัวโตมากอ่ะ
เน
โอ้โห
นี่อันนี้เป็น part ที่เหมือนกับแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คุณบอยถกลเกียรติได้ทำตามฝันไว้ได้แล้วไงจ๊ะ
อ๋อ มีอะไรบ้างเป็นละครเวทีใช่ไหม
ก็มีละครเวทีนี่ไงมีสงครามนางฟ้าด้วยดังมาก
เออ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 แล้วเมื่อกี้พี่ก็เห็นเลยนะ อะไรนะที่เป็นอาหรับอาหรับอ่ะ
ฟ้าจรดทราย The Musical
ฟ้าจรดทราย
มีนพพรมีคุณหญิงกิรติด้วยอ่ะ
เออเออเออ
ชุดน้ำเงินมีลายจุดต้นห้องไว้อย่างนั้น
นี่เรื่องอะไรอ่ะ
ข้างหลังภาพ The Musical ขอให้ถามเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริง
อ๋อ เออเออดีดีมากเลยอ่ะน้องมีประโยชน์มากเลย
นี่พี่รุธร้องเพลงจากละครรักในรอยแค้น
อืมที่พี่รุจได้ร้องไว้ด้วยใช่ไหมพี่รุจได้ร้องไว้ใช่ไหมเพลงเนี้ย
จำได้ใช่ไหม พี่รุธได้ร้องเวทีนี้
เออแต่อันนั้นไม่ใช่พี่รุจร้องขอบใจมาก
นั่นมันอเต๋อในจ้ะเธอ
อ้าย
รักในรอยแค้นไงจำได้ไหมที่แบบว่าแม้ว่าฉากที่จะตายกันอยู่แล้วว่าจับมือยังไม่ได้
อาเจอ จำได้มันเป็นรูปกระจกแล้วเป็นล้าวๆอย่างนี้ไงใช่ป่ะ
อะ เอาเท้ามาเขี่ยไม่ให้พี่แท่งกับพี่นุชจับมือกันน่ะ
โอ้โหน้องเป็นเด็กวัยไหนวะเนี่ย <laughs> พี่โต้งเหน่งรัดเกล้าอมรดิต
นี่พี่ตงเหน่ง
นางมุกเยอะมากอย่างนี้นางเขาได้ข่าวว่างานนี้ตลก
นางตลก ไม่ใช่เป็นแค่เครื่องประดับ
<laughs>
นางร้องเพลงที่พี่เต๋อยอมแต่งและร้องให้กับคุณบอยถกลเกียรติหลังจากที่พี่เต๋อไม่ร้องเพลงและแต่งเพลงมานานแล้ว
นี่คือเพลง
สักวันต้องได้ดี
อ๋อเป็นวิทยาทานมาก
โอ
โอ้
้
โห
ข้างหน้าตลกข้างหลัง
ข้างหลัง
เซ็กซี่
ออกแนวโป๊เปลือย
เพลงนี
พี่หนุ่มอรรถพร้
ใครจำได้บ้างคะจากละครเวทีเรื่องบัลลังก์เมฆ The Musical
ฉันไม่ใช่คนพิเศษ
แม่ไม่ใช่คน
คนโปรด
ความเพลียกับเจ๊
พี่บี้ใครอะใครอะพี่บี้
ลูกก็เดือดแทบจะออกมาเต้นระบำ
โอ้ตายตายตายแล้วพ่อคุณ
อยากให้แคร์เข็มขัดพี่บี้เดี๋ยวมันจะมีกิมมิคทุกท่าน
จริงเหรอจริงเหรอให้จับตาดูใช่ไหม
จับตาดู
ภาพจะมาไหมอะ
ตอนนี้ดูไม่ทันเลยดูพี่บี้เต้นไปก่อน
น้องตอนนี้ พี่ลงต่ำกว่าเข็มขัดแล้วน้องให้พี่ด้วย
อะไร นี่เรียกได้ว่าโชว์นี้เนี่ยคนไทยได้กรี๊ดเพราะว่า เป็นโชว์ส่วนหนึ่งที่พี่บี้ได้ไปโชว์ที่เกาหลีแฟนเพลงที่ไม่ได้ไปกรี๊ดที่เกาหลีก็ได้มากรี๊ดที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ในคอนเสิร์ต
ใช่ใช่
Boy Story Concert ด้วย
โอ้ ทั้งสามเพลงเลยป้าทั้งสามเพลงเลยป้า
พี่บี้ เพลงนี้
น้องฮักด้วยป่ะ
โอ
น้องเพลง้เดียว
อันนี้เราเดอะสตาร์
นี่ไงเดอะสตาร์แล้วเพลงที่พี่ชอบมาก
มีพี่จิ๋วมีพี่แกรนมีพี่รุธ มีสิงโตมีน้องฤทธิ์ด้วยนะคะน้องฤทธิ์เบาๆแต่กางเกงน้องฤทธิ์นำมาก
อ๋อเหรอ ไหนขอดูขอดู
แถวหลังสุดก็เห็นกางเกงน้องฤทธิ์
ไหนล่ะยังไม่เห็น
สีเขียวอีเลย
อ๋อสีเขียวเดียวกับกระโปรงน้องแกนป่ะ
เอาทีวีออกไปไกลกว่านี้ไหมเจ๊จะได้เห็นใกล้ไปอ่ะเจ๊สายตาไม่ได้ได้ไง
โอ้ เออ
กางเกงเขียว
เออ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 
นี่น้องเดอะสตาร์
โอ้ตายแล้วนี่มากับน้องแกนนี่พี่ก็นึกว่าพืชเมืองร้อน
มาด้วยกัน
คุณ pat suthasinee เห็นด้านหลังแล้วก็จำเขาได้
จำได้ไหมคะนี่จาก ทวิภพ The Musical
บางสิ่งเหมือนมีบางอย่างนำทางให้เรา ก้าวไป
ยัง
เขาบอกว่ายังไม่ถอดหน้ากากผีกันอีกเหรอครับ
SMS บอกยังไม่ถอดหน้ากากผีกันอีกเหรอ
น่าจะโดนมากเลยนะอะไร
เขารู้ได้ไงอ่ะ เขารู้ได้ไง
บ้าถอดไปแล้ว
ฉันอยากเห็นหน้าสดเธอเหลือเกินคนที่ส่งมา นี่ เป็นเพลงที่เอามา cover ใหม่ ที่รักที่ยิ่งกว่าคนไหนไหน
โอ้ยเมื่อกี้มีบอกว่าไหนนะ ตายแล้วตายแล้วเลิศ
ไม่อยากให้เจโชว์เลยอ่ะเด็กจะเข้าใจผิด
ทำไมอ่ะ
เน่ เดี๋ยวแผ่นตกล่องม
อุ้มกาว่าพี่นะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้มกาว่าพี่นะ ต้องทดแท
เจ้าเหา I love you
น มีแค้นต้องชำระ
โอ้ยเจ้าเหาคุณผู้ชมค่ะใครที่ดูภาพนี้แล้วยังไม่ได้ดูละครเวทีหงส์เหลืองมังกรหยกมิวสิคไปดูได้นะ
ยังมีอยู่นะไทยทิเก็ตเมเจอร์
ยังเปิดให้การแสดงอยู่
ต้องสูญเสียไปกว่านี้
พี่กา
อ๋อ
ร
นี่ไงที่น้องอุ้มเล่าให้ฟังใช่ไหมบอกว่าน่ารักมากในคลิป
ดูลีลาการเต้นใครที่อยากจะเห็นน้องการร้องเพลงลูกทุ่งมาดูเวทีนี้ไม่ผิดหวังเลย
สมหวังนะ
อาชาชาชา
สมหวังนะครับ
เพลงใหม่ของน้องกันกันเองนี่ก็ออกแนวลูกทุ่งมีกลิ่นน่ารักเหมือนกัน
มีกลิ่นกลิ่น นี่ที่เราบอกไฮไลท์ พี่แพท
โอ้ยแอปมากเลยเนาะ
ยังเพียงเท่านี้ยังไม่แอปพอ
ยังเหรอ อ้าว
เราอย่าเรียกว่าแอปเลยเราต้องบอกว่ามันเนียนจริงๆนี่
อ้าว
ขวัญใจตัวจริงของสาวสาวสาว พี่น้องสิ
น่ารักอ่ะ
น้องน่ารักจังเลย Oh baby
นี่ VTO ด้วย
ว่าชุดของ VTO แน่แล้วนะสามสาวออกมานี่แบบ Oh my god
โอ้ยน่ารักมาก
เห็นไหมล่ะมันเยอะมากพี่แหม่ม30 ชีวิตเนี่ยคิดดูเลือกกรีดอะไรล่ะเลือก
30 ชีวิต 40 บทเพลง
40 บทเพลง
3 ชั่วโมงครึ่ง
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นี่ตั้งใจฟังตั้งใจฟังเราร้องเพลง
ดูกันยาวๆ
ได้มีวันนี้ ทุกทุกวัน มีกันและกัน ก็พอ